หมุนได้
โอ้โห นี่ดูการโคจรของโลกครับ
ว่าไงครับไหนน้องกิดบอกนี้เขาทำอะไรได้ อ๋อ
กด
กด
กดแล้วหมุน
หมุนหมุนหมุนโลกเขาก็จะหมุนอย่างนี้
โอ้โห
อันนี้ก็คือดวงอาทิตย์หมุนหมุนหมุน อันนี้คือพระจันทร์เหรอป๊าป๊า
ที่หมุนรอบโลกพระจันทร์ครับ
อ๋อ
<laughs>
อันนั้นคือพระจันทร์ อันนี้คือดวงอาทิตย์
อ่า อ่า
โอ้โหน้องกิดเก่งมากเลยลูก
นี่ไงเขาจะบอกเนี่ย ตั้งแต่ละเดือนเนี่ยโลกมันจะหมุนไว้เนี่ย1 ปีเนี่ย
อ๋อ มันก็จะเป็นเหมือนฤดูใช่ไหม
ก็ไม่เดือนหนึ่งเนี่ย ระยะทางการหมุนน่ะ
ทางโคจรของโลก
เนี่ยโลกเดือนมกราจะหยุดจุดนี้ไง
อืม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 
นู่นใกล้วันเกิดแม่แล้ว
มันถึงได้มีเป็นไอ้นี่ไง ฤดูฝนฤดูร้อนเพราะว่าโลกมันหมุนไปแต่ละที่ไม่เหมือนกัน